ก็เป็นอีกสูตรหนึ่งนะคะ พี่น้องลองไปทำดู สำหรับอ่อนอ่อนใช้วิธีต้มค่ะ เออค่ะก็
ต้มต้มก็ได้ค่ะต้มแต่แต่พี่ลองมาหลายหลายรูปแบบแล้วเหมือนที่น้องกุ้งทำแล้วก็ต้มแล้วก็เอ่อนำมาย่างมันมีความรู้สึกว่าโอ้ย่างนี้มันมันเหมือนได้มันออกมามันเหมือนเอ่อตัวตัวที่มันมันนะคะตัวที่เหมือนจะเป็นเอ่อเป็นตัวเคลือบอ่ะเขาจะออกมาให้เราเห็นเด่นเลยอ่ะทั้งความหอมทั้งน้ำมันที่ออกมานะคะมันเหมือนออยเลยค่ะที่ที่เขาออกมาน่ะเวลาเราย่างอะ
อืม น้ำ อืม อืม ใช่ค่ะ
พี่โสคะแล้วถ้าเราเราใช้การย่างเนี่ยค่ะ เออเราจะเก็บไว้ได้สักประมาณกี่วันคะพี่
เอ่อทำแล้วหรือหรือยังไม่ทำคะ
แล้วค่ะหมายถึงว่ามาปั่นเสร็จแล้วอะค่ะตัวน้ำยาสระผมที่เราทำจะเก็บได้ประมาณสักกี่เดือนคะพี่
ได้หลายเดือนอยู่นะคะได้หลายเดือนอยู่ค่ะมันมันมันพี่ไม่ได้สังเกตแต่ว่านานกว่าที่เราทำสดๆนะคะ
อืม
คุณค่ะ
ค่ะ พี่น้องก็จะได้เกร็ดความรู้ในการทำยาสระผมมะกรูดไว้ใช้เองนะคะ ค่ะ ค่ะ ต่อไปนะคะจะเอ่อเชิญอาจารย์เอ่อเชิญคุณอรุณจำนงศิลป์คุณคุณอาอรุณจำนงศิลป์ค่ะ
คุณ
คารวะท่านอาจารย์หมอเขียวที่เคารพอย่างสูงค่ะอากาศคารวะครูทุกท่านค่ะ อาจจะเริ่มทำสำนึกดีพี่น้องทุกท่านค่ะ วันนี้มาส่งการบ้านวิบากกรรมค่ะ อ่า คือตั้งแต่เช้าแล้วค่ะ คืออ่าขอเอ่ยนามนะคะคือรุ่นพี่ค่ะ คือที่ผ่านมาพี่เขาก็จะจะจะบอกอ่ะส่งกันบ้านไหมวันนี้นะคะพี่อรไทยนะคะ ขอขอเอ่ยนามนะคะ พี่อรไทยแล้วก็คุณนงนงรักค่ะ ก็จะเป็นแรงผลักดันให้น้องๆน้องคนนี้ คอยบอกคอยสอนนะคะ เรื่องส่งการบ้านจะทำยังไง ก็แต่เมื่อเช้านี้พยายามเข้าแล้วพี่เขาบอกว่าส่งการบ้านนะวันนี้ก็พยายามที่จะเข้าแต่มันก็เข้าไม่ได้ คือตัวเองก็ไม่ค่อยรู้อะไรนะคะ อ่าขออนุญาตค่ะลืมบอกชื่อนะคะ ชื่อนางอรุณจำนงศิลป์ค่ะ อายุห้าสิบห้าปีค่ะ เป็นนักศึกษาวิชารามหกเดือนเจ็ดปีค่ะอยู่จังหวัดนครพนมนะคะ ก็ก็เหมือนที่กล่าวมาแล้วค่ะ ก็พอเข้าไม่ได้แล้วก็เลยวางใจบอกวางใจโอ้วันนี้คงไม่ได้ส่งการบ้านแล้วค่ะ ก็เลยไปทำงานบ้านค่ะก็ไปล้างรถไปล้างรถล้างไปล้างมาไอ้ไอ้แตนน่ะมันอยู่ข้างๆรถมันก็เลยต่อยต่อยเอาที่แขนนะคะ ก็เลยใช้ยาเขียวของท่านอาจารย์เนี่ยแหละค่ะ ใช้ยาเขียวก็มันก็ทุเลาลงค่ะ ก็ไม่ได้บวมค่ะอันนี้พี่เขาก็พยายามโทรมาอีกเอ้าได้ยังเข้าได้หรือยังค่ะ ก็เลยฟังอยู่ค่ะ พอดีเข้าได้แล้วก็เลยฟังฟังพี่พูดเพิ่งจบเมื่อกี้นี้ก็เลยบอกอย่างนี้นะคะ ก็ ก็คิดว่าโอ้ เราคงไม่ได้ส่งแล้วนะวันนี้นะก็วางใจค่ะก็คือพยายามแล้วนะคะคือ คือทางด้านนี้มันไม่ค่อยเก่งค่ะไม่ค่อยมีความรู้นะคะคือเรื่องโทรศัพท์พวกนี้นะคะก็ ก็พยายามที่จะทำนะแต่ ก็พยายามเรียนรู้นะคะค่ะก็ประมาณนี้แหละค่ะคงวิบากกรรมมันเข้าค่ะก็ประมาณนี้นะคะกราบขอบพระคุณค่ะ
ค่ะอนุโมทนาค่ะอา อรุณตอนนี้ก็คือวิบากหมดแล้วนะคะเข้ามาได้แล้วค่ะ
ค่ะจะได้ค่ะ
<laughs> ค่ะ ก็เห็นบอกว่าไปล้างรถใช่ไหมคะช่วงที่ทำไม่ได้ก็ไปล้างรถแล้วโดนแตนต่อยนะคะ
ค่ะใช่ค่ะแตนต่อย
<laughs> ได้ไปทำผิดศีลอะไรมาหรือเปล่าคะ
เอ คือ เมื่อเช้านี้เอามะละกอไปแบ่งปันเพื่อนบ้านค่ะคราวนี้เขา
อืม
เขาก็เลยตอบแทนมาด้วยขนมขนมเปี๊ยะค่ะก็เลยทานไปค่ะ ทานขนมเปี๊ยะไปค่ะสงสัยจะเป็นเรื่องนี้มั้งค่ะ
อืมค่ะ แสดงว่าเป็นคนดีนะคะ <laughs> แต่เขาเขาแสดงผลเร็วอะค่ะถ้าอะไรทำที่ไม่ถูกนี่เขาก็แสดงผลเร็วก็แสดงว่าเป็นคนดีนะคะ ให้ชด
ภาษาค่ะ
ให้ชดใช้อย่างรวดเร็วนะคะ เพราะว่าในขนมเปี๊ยะมันมีไข่ใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืม <laughs> ค่ะ
คือยังล้างไม่ได้เลยค่ะไอ้เจ้าไข่เนี่ยแหละค่ะ
<laughs> ค่ะก็พากเพียรไปค่ะให้กำลังใจอานะคะแสดงว่าเขาเริ่มมาเตือนบ่อยๆนี่แสดงว่า อาจจะต้องเลื่อนฐานจริงๆนะคะเพราะว่าถ้าเร็วขนาดนี้นี่แสดงว่า ฐานไข่นี่ไม่ใช่ฐานของอานะคะอาต้องเลื่อนนะคะ
สาธุค่ะ
ค่ะให้กำลังใจค่ะ
ค่ะขอบพระคุณค่ะ
ค่ะ เชิญเชิญคุณลุค่ะ
ค่ะ รู้สึกว่าผีเสื้อขยับปีกทางถิ่นอีสานนะคะ โดยเฉพาะศรีสะเกษหรือเปล่าคะ อยู่ศรีสะเกษด้วยป่ะคะ หรือ
นครพนมค่ะ
นครพนม
นครพนมนะคะ ทีมงานศรีศรีสะเกษอ่า ทีมงานอีสานรุ่นใหม่นะคะ กับการเข้าค่ายออนไซต์ครั้งแรกนะคะ ไฟแรงมากเลยนะคะ มารายงานตัวกัน หลังจากหลังจากค่ายครั้งนั้นนะคะ มีมารายงานตัวกันแทบทุกครั้งที่มีการส่งการบ้านเลยนะคะ ก็นะคะ เริ่มต้นกันอย่างนี้ละค่ะ ก่อนที่เราจะเข้มแข็งขึ้นนะคะ ก็มาเจอหมู่เจอกลุ่ม เจอพี่น้องเพื่อนฝูงกันทางนี้นะคะ มันจะทำให้เราเข้มแข็งและเหนียวแน่นขึ้นค่ะ ก็อนุโมทนาด้วยนะคะ
ค่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เรื่องเทคโนโลยีไม่เกี่ยวค่ะ อันนี้คือใจค่ะ
<laughs>
<laughs>
ไม่เก่งแล้วยังไม่รู้เรื่องอีกนะคะ
อืม
พี่เขาก็ผลักดันให้ ก็พยายามเต็มที่ค่ะ
อืม พอดีวางใจได้ก็เลยได้ค่ะ ตอนแรกอาจจะอยาก <laughs> อยากมาก อยากเข้าสู่
ค่ะ ใช่ค่ะ
คือพออยากมากก็เลยไม่ได้นะคะ ตอนแรกเขาก็เลยยังไม่ให้ก่อนค่ะ ให้ไปรับวิบากก่อน <laughs> ค่ะ พอใช้วิบากชุดนั้นเสร็จนะคะ ก็เลยเข้าซูมได้ ตอนนี้ก็เลยพอดีคิวก็ว่างด้วยค่ะ ก็เลยเข้ามาได้คิวทองด้วยนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
ทุกครั้งค่ะ ทุกครั้งที่เข้าส่งการบ้านจะเป็นอย่างนี้ตลอดเลยค่ะ จะเข้ายากมากค่ะ
อืม ค่ะ
วิบากไม่ให้เข้ามั้งคะ <chuckles>
<laughs> ไม่ใช่หรอกค่ะ ให้อาวางใจค่ะ ให้อาฝึกวางใจ <laughs> เข้าได้ก็ได้
<chuckles>
ไม่ได้ก็ไม่เป็นไรนะคะ
ค่ะ
ค่ะ
พอเรา พอเราบอก อ้าว วางใจเข้าไม่ได้ ก็ ก็ดันเข้าได้เนี่ยค่ะ แปลกจริง ๆ
<laughs>
<chuckles>
อีกส่วนหนึ่งนะคะ ไปเพิ่มค่ะ ความกลัวเทคโนโลยีค่ะ กลัวเทคโนโลยีนี่ต้องกล้าค่ะ
เออ
กล้าเปิดกล้าใช้เนี่ยแหละค่ะ ถ้าเรายังคิดว่าเรากลัวอยู่ มันก็จะมีอุปสรรคเยอะอยู่ค่ะ พอไม่ได้อะไรนิดนึงก็เราก็รู้สึกว่าไม่ใช่ละนะคะ ต้องเปลี่ยนความกลัวเป็นความกล้าค่ะ
ค่ะ รอบนี้ใจไม่เต้นค่ะ หนึ่งสอง อะ เต เต้นตุบตับ ตุบตับ ตุบตับค่ะ <chuckles> อ่า รอบนี้
<laughs>
ดีขึ้นมากเลยค่ะ
เออถ้าอามาบ่อยๆยิ่งจะดีขึ้นกว่านี้อีกค่ะ
ค่ะ
<laughs>
กราบขอบพระคุณค่ะ คุณรู้ทุกท่านค่ะ
ค่ะ ให้กำลังใจค่ะ